นั่นนะตังเออ นั่นอันนี้เต็ง โอ้มาตาได้เลย โอ้มันเคยมานี่แบบนี้ ค่ะ นี่คือปัญญา ไม่แกใต้รบต้องมา เห็นไหมเห็นไหมแกแกไม่ใช่ธรรมดา ว่าเขาอีไปทำเป็นอาชีพนะแต่ว่าให้เด็กมันเล่นว่ะ
วิธีพื้นบ้านนี่นะ
ใช่มันดำแล้วมันกั้งช่วย ดูเลยนะตัวต่างดานทุกหลัง
ดูแล หัวนี้
อ่า นั่งดิพี่นั่งนั่งน้องก็ตัดนิ่ง
ได้ครับ
ได้จบกระบวนความ
ไม่รู้ใจก็
สิอันนี้ที่เราโชว์เราก็จะ อย่าเห็น
เนี่ยซึ่งต่ำ
ใช่ใช่
แต่แต่ไม่อยากเปิดตัวผมยังไม่เปิด
ปลูกได้ สวัสดีค่ะพี่ แม่วันนี้นี่ แสดงว่าแสดงว่าทีนี้เขาเขาว่าขึ้นมา จริงเออ ที่สุด นี่พี่
ครับ
นี่ อันนี้ ไม่ได้ทำความสะอาดโอ้เจ็ดที่ที่น้องประตูก่อนประตู นั่นสิจวง
ไม้นุ่มโป้นะ
อ๋อ
แต่
ได้ขา
คือปัดกลางนะคือ
ไล่ไล่ตานี่เกือบไม่เกือบมือเลย โอ้โอ้แก้ว นั่นนั่นนั่นดึงมาดึงก่อนผ้าเจ็ด โอ้แก้วทำเป็นแบบนะ นี่เราคิดไม่ได้จริงๆนะถ้าเรา แล้วก็ยังมีนั่นอีกนะเดี๋ยวนะพี่ก็ไปตัดดอกไม้เดี๋ยวใช้นี่ก็ไว้ <laughs> อะ ใครยาเลยนะใครยาโตเป็นเรื่องของผีแล้วแหละ ทำงานบ้านเพื่อน ร่างใจก็ทำนี่เราไปรับแรง